โอ้ อยู่บ้านบ่เนาะ ยายเนี่ย
เฮียนก็ได้ ฮุกได้
ผัวเพิ่นก็เซ็นได้เซ็นดีเด้ บ่มีเงินก็ยังอยากกินเซ็นเขาว่าซั่น โอ้ย เงิดหลาย มีเท่าใดก็กินเท่านั้นก็บ่ได้ เอ้า อยู่บ้านบ่ดีเลยเจ๊
บ่ซื้อ บ่ซื้อจ้ะ บ่ซื้อ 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 ข่อยบ่ซื้อดอก ไปโลดจ้ะ ไปโลด
ขาย
ฮะ
ผัวเจ้าซื้อข้าวโพดข่อยหว่างหนึ่งเนี่ย เพิ่นให้มาเอากับเจ้า
ฮะ
เพิ่นให้มาเอานำเจ้า ข่อยบ่ได้มาขายให้เจ้า
เดี๋ยว เดี๋ยว
อีหยัง
เอาอีกเทื่อนึง เอาอีกเทื่อนึง
แม่นหยัง
เว้าให้ข่อยเข้าใจด้วย แม่นหยังเกาะ
ผัวเจ้าเซ็นข้าวโพดข่อยหว่างหนึ่งเนี่ย ลาวบ่มีเงิน ลาวให้มาเอากับเจ้า
อ้าว มันเป็นไปได้ติ อ้าว ลาวคือสิสั่งแบบนั้น
เป็นหยังอีสั่งแบบนั้นบ่ได้เดี๋ยวเนี้
เอ้า
เจ้าว่าข่อยขี้ตั๋วติคะนะ
โอ้ ก็สิบ่ขี้ตั๋วติ
เอา เจ้าโทรไปถามผัวเจ้าดิ โทรไปถามผัวเจ้าดิ ว่ามันแม่นความจริงบ่
โอ้ ข้อยก็สิถามอยู่แล้ว โพด
เป็นคนขี้โกงปานนั้นนี่เดี๋ยวเนี้
โพด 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 โพด
โทรถามกันเบิ่ง
ปะโถ ลาวบอกให้เจ้ามาเอากับข่อยเลยติ
แม่น
ป๊าด ข่อยบ่เชื่อเจ้าดอกเด้องานเนี่ย
โอ้
เดี๋ยว
บ่มีก็ยังอยากกินอยู่ งึดหลาย มีเท่าใดกินเท่านั้นก็บ่เป็น คนนี้ก็ได้
เดี๋ยว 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 ให้ข่อยโทรจักบาท เจ้าอย่าเว้าได้บ่เด้อเนี่ย เฒ่า เจ้าบอกให้เพิ่นมาเอากับข่อยติ พ่อค้าข้าวโพดนั่นน่ะ
แม่นเฒ่า เอาให้เพิ่นแหน่ หั่นน่ะ เชื่อไปบ่เดี๋ยว เชื่อหรือยัง เชื่อหรือยัง โอ้ เข้าใจหรือยัง
ในเมื่อมันเป็นคำสั่งผัวข่อย ก็มาซะตั๋ว ไป เข้ามา
ไปไส
มาเอาตั๋ว บ่เข้ามาสิได้ติ มา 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 มาจักบาทด้วย มาเอา มาเอา เข้ามาเอา โอ้ย
โอ้ย ยายอันนี้แม่
โอ้ พ่อใหญ่ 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 พ่อใหญ่
อีหยัง
เชื่อหน้าน่ะ เจ้าให้ลาวเอาโลดเด้อพ่อใหญ่เด้อ
ฮะ
ซื้อข้าวโพดเลยเด้อ ซื้อหลายเท่าใดเจ้าก็จะไปว่าจะไปจ่มให้ลาวเด้อ แล้วเจ้าก็มาเอากับข่อยอีกเด้อ
โอ้ย เด้อ มันบ่แม่นเอาแนวนี้
โอ้ย
ยายเอ้ย ตาย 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 ข่อย
เด้อ
เงินก็บ่ได้ โอ้ย ของบ่คือเอ้ย
เอ้า
มันบ่แม่นเอาแนวนี้
มันเอาแนวใดคะนะ มัน
เอาเงินนั่นน่ะ เอาเงิน โอ้ย ตาย จะมาเสียเปรียบคนคักกูนะ ของบ่คือเอ้ย แล้วละเงินน่ะได้บ่เนี่ย โอ้
โอ้ย น้องพ่อใหญ่
เสียความรู้สึกเลยกว่า นี่ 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 ไปไหนก็ไปนะ ของบ่คือ
แล้วบอกให้มาเอาเงินติ
เออ
เอา แล้วบ่ได้บอกมาเอาแนวนี้ติ
โอ้ นี่ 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 ไปไหนก็ไป โอ้ เสียเปรียบคนคักแล้วกู เสียเปรียบจัง โอ้ย
โอ้ คุ้มค่าแท้น้องผู้นี้เนาะ โอ้ย ใจ โอ้ โอ้ โอ้ย